เด็ดไปเลย
นี่นะส้มโอส้มโอ
เด็ด
ป้าแจ๋วดูยังไงว่ามันสุกกับป้าแจ๋ว อ๋อใช่ดีแล้วป้าแจ๋ว
ให้ดู
โอ้
เหลืองมันหนักใช้ได้นะเนี่ย
สดสดเลยอ่ะสดสดเลย โอ้แจ๋วแจ๋ว ชื่นใจป่ะป้าแจ๋วมาผมช่วยหิ้ว
ออกนี้เลย
นี่ผ่านเห็นส้มโอนะครับปิ้วผ่านไปแล้วไปไหนครับป้าแจ๋ว
เนี่ยเราออกทางคันทีนี้เลย
อ๋อ นี่ครับมะนาวผ่านมะนาวไปแล้ว ธรรมชาติดีๆแบบนี้นะครับมีอยู่ที่อัมพวา นี่ผมหิ้วถัง นะครับ มะกรูดหวานมะนาวนะครับป้าแจ๋วก็ถือส้มโอมาไปไหนป้าแจ๋ว
นั่นแหละไปเลยค่ะเลี้ยวซ้ายก็ออกถนน
มุดไปเลยนะ นี่เลยออกถนนนะ
นี่แหละนี่ต้นมะนาวเนี่ย
นี่ ผ่านต้นมะนาวดกดก นี่นะครับมีน้ำป้าแจ๋วนี่เหมือนกันเหรอน้ำไว้เวลาหิวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้ำฝน
แล้วยังมีอยู่อีกไหมป้าแจ๋วน้ำฝน
มีค่ะมี
เดี๋ยวไปชิมหน่อย
บ้าน
ไป เนาะ
ตอนนี้มันออกใหม่หมดแล้วตอนนี้
อ๋อ
รุ่น
มะพร้าวของเราไหมป้าแจ๋ว
ค่ะใช่ค่ะ
มะพร้าวอะไรป้าแจ๋ว
อันนี้ไม่ใช่พงร้อยอันนี้มัน
หวานไหมอ่ะ
มะพร้าวธรรมดา มีที่บ้านเนี่ย
อ๋อไปลองชิมดู
ร้อน
ร้อนไหมป้าแจ๋ว
หยดเลยนะ
แต่หมวกนี่ดีจังเลยนะ ไม่เหมือนหมวกแบบสมัยใหม่ร้อนหัวมากเลยอันนี้มันยังเหมือนมีลมฟิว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 อยู่
หวานนะ
ครับ คนโบราณเขาฉลาดเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่นี่เขาอยู่กันแบบพี่น้องนะครับสวนติดกัน นะ รักกัน เนี่ยถนนผลไม้ ชื่นใจ
กินแล้วค่ะ
แล้วมันหวานไหม
หวานหวานเจี๊ยบเลย
อ๋อ ป้าแจ๋วปลูกไว้กี่ต้นต้นชมพู่ เพชร
อ๋อที่แรกอยู่ตรงนี้คุณแอดเนี่ยต้นใหญ่อยู่ตรงเนี้ย
เหรอ อ๋อ
เอามาจากบ้านนู้นเนี่ยทำมาจากบ้านที่บ้านเดิมอ่ะ
ครับ
อันนี้ทำถนนรถก็เลยต้องตัดไง
อ๋อ
ก็เลย ขึ้นอยู่บ้าน